ทำความรู้จักคิดไฮโซหมื่นล้าน หลายคนลุ้นแฟนใหม่เต้ย ถูกจับตาในเรื่องความสัมพันธ์อีกครั้งสำหรับนางเอกสาวหน้าหมวยอย่างเต้ยจรินทร์พร โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับไฮโซหนุ่ม คิดคณาชัย เบญจรงค์กุล ซึ่งในโพสต์ทั้งคู่ได้คอมเมนต์แซวกันไปมาด้วย งานนี้ทำให้แฟนคลับต่างเชียร์ในความสัมพันธ์ของทั้งคู่อีกครั้ง สำหรับไฮโซคิดหรือคณาชัย เบญจรงค์กุล ลูกชายคนโตเจ้าสัวใหญ่ บุญชัย เบญจรงค์กุล นักธุรกิจโทรคมนาคมเศรษฐีหมื่นล้านของประเทศ กับภรรยาคนที่สอง ไฮโซคิด รักชื่นชอบและยึดอาชีพช่างภาพหาเลี้ยงตัวเอง นอกจากจะหน้าตาดีแล้ว รสนิยมยังดีตามมาด้วย นอกจากนี้แล้ว ไฮโซคิดยังมีความสนิทสนมกับมิวนิษฐา หนึ่งในแก๊งเฟอร์บี้ ไม่ขายฝันอีกด้วย ยังไงก็รอติดตามความสัมพันธ์ของทั้งคู่กันต่อไปนะคะทุกคน